เริ่มครับ สู้เพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นแล้วครับสำหรับสองพิษครับโอ้โหเซฟไม่ได้ครับนี่ครับ ในขณะที่ท่าข้ามแพร่ครับต้องการแต้มครับเพื่อเข้ารอบครับ ออกครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ออก เอาละครับตามกันต่อครับ ทุ่มบอลมา ไปครับ เคลียร์ไปได้ หวดยาวไปครับออกหลัง บอลมาทันทีครับตอนนี้ ในขณะที่อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนเลยครับวันนี้ครับร้อนเลยครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับทำอย่างไรจับบอลได้ยิงมีฉลับครับเตะมุมของท่าข้ามแพร่ ท่าข้ามแพร่นี่ก็รุ่นแห่งอนาคตเลยนะครับ เอาละครับไปต่อครับ เตะมุมเตะมุมมาจังหวะนี้เลยไปหมดครับออกหลัง ออกข้างไปครับขออภัยครับ นี่ครับวันนี้เราไปอยู่กันแถวโรงเรียนวิทยาเกียรติอุปถัมภ์นะครับก็เป็นโรงเรียนมัธยมครับอยู่ที่ อำเภอเด่นชัยครับจังหวัดแพร่ครับ เรียกว่าสอนจนถึงชั้นม หก เลยครับสำหรับโรงเรียนวิทยาเกียรตินะครับ ไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับเอา อย่างไงดีครับตอนนี้ นี่ครับ รับบอลไปได้ เตะขึ้นมาครับ ไปครับไปแล้วครับ ยังไงไปต่อเปิดไปโอ้โหชนเสาเป็นเสาหลังนะครับอ่าเสาหลังครับ ไปต่อครับเตะมุม เตะมุมขึ้นมาโมงโอ้โห ยังไงดีจับบอลยิงมี มีฉลับนะฮะอ่าแต่ว่าเคลียร์ออกมาได้ครับแล้วก็นี่ครับไปถึงผู้รักษาประตูนะครับ ท่าข้ามต้องการแต้มนะครับเพื่อจะเข้ารอบไปเลยนะครับ โดยที่ไม่เกิดกรณีงูกินหางนะครับ เพราะตอนนี้ท่าข้ามมีสี่คะแนนซึ่งเท่ากับ Wilaikiat ที่แข่งครบไปแล้วนะครับ ถ้าเก็บแต้มได้หนึ่งแต้มก็จะเป็นที่สองของสาย A ถ้าเก็บสามแต้มได้จะเป็นที่หนึ่งของสาย A โอ้ยเฉียดครับ ถ้าเก็บสามแต้มได้จะแซงโรงเรียนบ้านไผ่ล้อเป็นที่หนึ่งของสาย A นะครับแต่ถ้าเกิด เก็บแต้มเดียวนะครับจะเป็นที่สองของสาย A นะครับ เอาละครับท่าข้ามแพร่ครับเตะมุม เตะมุมขึ้นมาได้โมงครับเรียบร้อย เป็นหมายเลขห้าครับหมายเลขห้าน้องบีมครับ โอ้โหนี่เลยครับจากท่าข้ามแพร่ครับ ตอนนี้นำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ เอาแล้วเปลี่ยนโกแล้วครับ ไปต่อครับ เตะ ติดนะครับเอาแล้วครับไปต่อครับท่าข้ามแพร่ครับ หวดเข้าไป แล้วก็รับบอลไว้ได้ครับ โอ้โห นี่ครับ ถามอย่างไรครับสองพิษครับ ไปครับออกข้างครับได้ทุ่มบอล เกี่ยวไว้ได้ครับ ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา โมงเข้าไปครับ เอาติดเข่าครับอย่างไงโมงไปเอาหาบอลไม่เจอครับไปแล้วครับตอนนี้และก็โอ้โหเรียบร้อย หมายเลขเจ็ดน้องโฟกครับท่าข้ามแพร่เอาแล้วได้โชว์อีกหนึ่งประตูครับสองศูนย์ ไปครับ ขออภัยครับ เอาแล้วครับออกหลังไปครับช็อตนี้ นี่ครับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่โรงเรียน Wilaikiat Cup อุปถัมภ์นะครับก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงกับสามสิบแปดนาทีครับเราถ่ายทอดสดมาแล้วห้าชั่วโมงครับตอนนี้ครับ วันนี้เดินทางไกลเลยครับยี่สิบกว่ากิโลครับจากในเมืองมาที่เด่นชัยนะครับเด่นชัยนี่มาเยือนครั้งหนึ่งก็รายการบาสเกตบอลนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ มาเดือนนี้ครับ ฟุตบอลเลยครับ ไปครับ ไปแล้วไปแล้วน้องบีมีชันแลบแล้วก็โอ้โหแล้วก็ติดครับอ้าวยังไงดีครับตอนนี้เอาเกี่ยวไป เกี่ยวไปเกี่ยวมานะครับตอนนี้ครับ จับบอลได้ ไปครับไปครับยังไงดีไปต่อไม่ได้ครับตั้งเตะจะเส้นประตู นี่ครับกลับมาที่คุ้นเคยกันอีกครั้งนะครับ สำหรับบอลเจ็ดคนนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาครับเราไปถ่ายทอดสดบอล พี เอ็ม นี่บอลสิบเอ็ดคนนะครับ ก็ได้เห็นการวางแผนแล้วก็การแข่งขันที่สนุกสนานครับโอ้โห เข้าหนักครับช็อตนี้ครับฟาวครับ ใจเย็นใจเย็นๆโอเคอ่าโอเคใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เตะขึ้นมาก็รับบอลไม่ได้ครับ น้องภู เอาละครับ จะทำอย่างไร เตะอ้าวกวดยาวๆไปครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วอย่างที่ผมบอกครับวันนี้ช็อตยิงไกลนี่หลายช็อตเลยทีเดียวนะโอ้โหเอาให้คุ้มค่าเลยครับตอนนี้สตูดิโอ BEWZONE นี่คือโอ้โหเลือกกันไม่ถูกเลยครับ ช็อตเด็ดนะฮะรายการนี้เยอะมากครับ นี่ยังไม่รวมวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ไปที่ทุ่งโฮงนะครับ กับพิริยาลัย Kick for Mom สองพันยี่สิบห้า เตะนี้เพื่อแม่นะครับวันพรุ่งนี้ก็เราไปเจอกันที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลทุ่งโฮงเป็นสนามใหญ่เลยนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดแปดโมงครึ่งทางหน้าจอ BEWZONE นะครับติดตามกันได้ ยิงครับติดเซฟครับโมงเข้าไปโมงไปทีหนึ่งครับโมงไปครับโมงไปโมงมาครับโอ้โหโมงมาโมงกลับเลย เอาละครับทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับสำหรับในส่วนของผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่ทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้นะครับเอาละครับดูจังหวะนี้ครับยิงไปก็รับบอลนะครับ ขอบคุณ เจ อาร์ Furniture ครับ แล้วก็รวมถึงครูโมใจดีรถมือสองนะครับบริษัทชูไก่ทองพาณิชย์จำกัดและคลินิกกระดูกและข้อคลินิกหมอยอดปิติด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับที่ทำให้เกิดรายการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เอาละครับตามกันต่อครับท่านผู้ชม มาที่กลางสนามนะครับมาที่กลางสนามครับ ออกครับ เอาเปลี่ยนตัวไหมอ่าเปลี่ยนตัวครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โห เอาละครับได้เตะมุมครับสำหรับท่าข้ามแพร่ เตะขึ้นมาก็ผ่านไปครับ ออกหลัง เตะขึ้นมา หัวทิ้ง ได้ทุ่มบอลครับสำหรับสองพิทยาคม ได้ทุ่มบอลครับสองพิษ เอาโหยหนีบบอลเลยครับโอ้โหรับบอลไม่ได้ครับน้องภู หมดเวลาครับผมเป็นนั้นว่าโรงเรียนสองพิทยาคมครับก็ตามท่าข้ามแพร่อยู่ศูนย์ประตูสองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวตามต่อในครึ่งหลังครับแล้วก็คู่ต่อไปนี่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับเราจะได้บทสรุปแล้วครับว่า ทีมที่จะได้เข้าสู่รอบต่อไปในสาย บี ครับจะเป็นทีมไหนครับระหว่าง โรงเรียนวันชิ้นหรือนารีรัตน์หรือ Wilaikiat อ่าอันนี้ต้องบอกว่ายังต้องตามกันต่อนะครับในสาย บี ครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ระหว่างท่าข้ามกับสองพีที่ท่าข้ามตอนนี้นำไปสองประตูเลยครับตอนนี้ เอาละครับ ตามกันต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับคู่ที่สิบเอ็ดครับ คู่น่าจะเป็นคู่สุดท้ายของรอบแรกแล้วครับก่อนจะเข้าสู่รอบรองนี่ก็เดี๋ยวจะมี วี ไอ พี ให้ดูกันก่อนนะครับ เริ่มครับ เอาละครับตามไปต่อครับเตะไปเลยครับออกหลังครับ นี่ครับบอลพร้อมอยู่แล้วครับเรียกว่า เตรียมตัวไว้แล้วครับบอลนะครับ ใครพลาดช็อตเด็ดช็อตไหนนะครับไปติดตามได้ในทีเด็ด BEWZONE ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับทาง BEWZONE Channel ครับเราก็มีทีเด็ดมาให้ดูกันนะครับว่าช็อตเด็ดช็อตมันๆนะฮะมาให้ได้ติดตามกัน และก็ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของ BEWZONE Sport ได้ครับในทุกช่องทางของ BEWZONE Channel นะครับ เราจะไป ถ่ายทอดสดที่ไหนวันไหนก็ติดตามกันได้ครับเรามีเรียกว่าการถ่ายทอดสดดีให้ได้ติดตามกันเรียกว่าทุกเดือนเลยก็ว่าได้ครับทุกเดือนนี่เรามีถ่ายทอดสดกีฬานะต่อเนื่องกันเลยครับ นี่ครับบอลเด็กนี่ พาเราให้เดินทางมาไกลไกลมากเลยครับตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดไล่เรียงกันนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมครับมกราคมนี่เราไปที่สวนเขื่อนนะครับถ้าเป็นในรูปแบบของฟุตบอลเด็กนะครับ ก็เดือนมกราคมเราไปที่สนามสวนเขื่อนนะครับเป็นครั้งแรกเลยครับ เดือนกุมภาพันธ์ก็พิริยาลัยครับ เดือนมีนาคมครับเราไปกอเลียสี่ครับเมษายนครับเดินทางไกลไปตำบลนาพูนครับโรงเรียนบ้านนาพูนครับพฤษภาคมครับไปสวนเขื่อนนะครับมิถุนายนครับไปล่องซอครับ ทีมเหย้าของสิทธิชัยครับอุ้ยจังหวะนี้ครับเอาต้องเคลียร์ทิ้งออกไปครับแล้วก็เดือนกรกฎาคมนี่โอ้โหสามที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่โรงเรียนชุมชนบ้านบกโป่งครับ เอ้ย เรียบร้อย โอ้โหเป็นหมายเลขยี่สิบสี่ไททันนะครับจากท่าข้ามแพร่ครับสามประตูต่อศูนย์ ก็เดือนกรกฎาคมนะครับเราไปโรงเรียนชุมชนบ้านบกโป่งนะครับโอ้โห โก ช็อตนี้สวยงามครับเบอร์เก้าครับ เอแต่เบอร์เก้าไม่ได้เขียนมานะครับสองพีโอน่าเสียดายครับเลยอยากรู้ว่าใครนะครับเบอร์เก้านะฮะ ทีมงานช่วยบอกผมด้วยนะเบอร์เก้านะฮะ เราอยากรู้ครับโอ้โหแต่ที่แน่ๆครับหนึ่งสามนะครับสองพีทครับ โอ้โหเอาแล้วครับ ออกหลังนะครับ อ๋อขอบคุณคุณผู้ชมเพิ่มเติมมานะครับเบอร์สามสิบสี่นะครับก็คือสเน็กนะครับอ่าโอเคครับน้องสเน็กนะครับ โอ้เบอร์เก้าสองพีใครรู้ช่วยบอกผมมาด้วยนะเบอร์เก้านะครับโอ้ที่ยิงไกลสุดสวยเลยครับจากครึ่งสนามครับโอ้ช็อตยิงครึ่งสนามนี่หลายช็อตเลยอะ เอาละครับไปแล้วครับ ติดครับ ไปต่อครับ อารันครับ ออกครับ ไปครับ โอ้โหออกครับเอาเปลี่ยนตัวครับ เอ็กเบอร์เก้าใครนะเบอร์เก้า ชื่อ ตังนะโอเคนะครับเป็นน้องตังเบอร์เก้านะครับจากสองพิทยาคมกับการยิงไกลจากครึ่งสนามนะครับก็เลยทำให้ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งสามนะครับ ขอบคุณมากครับเอาละครับ ไปต่อครับยิงครับโอ้โห เฉียดไปครับ เอาละครับเอาละครับโค้ชสั่งยาวไปยาวไปเลยครับยิงยาวครับ เอาไปครับนี่ครับ ส่งบอลมา โอ้โหนี่ครับ น้องธันวานะครับเบอร์สามสิบสามนะครับ บางบอลออก ท่าข้ามต้องบอกว่าก็ เรียกว่า หมุนเวียนกันแล้วครับนักเตะนะครับให้ได้เคลื่อนไหวกันบ้างครับไปว่าจากรายการเล็กรายการใหญ่นี่ท่าข้ามแร่นี่ก็พร้อมอยู่แล้วครับ เรียกว่ากลายเป็นขาประจำเลยครับของBEWZONEนะครับไปไปแบบว่าไปทุกที่เลยนะครับท่าข้ามแพร่นะครับ ถ้าเป็นแบบมัธยมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นเล็กลงมาหน่อยนี่ก็เราจะเห็นขาประจำหน่อยนี่ก็แน่นอนแล้วครับ ถ้าเป็นแบบตั้งแต่ ยู สิบสอง เป็นต้นไปนะครับก็เราจะเห็นขาประจำกันบ่อยครับถ้าเป็นแบบ Academy ต่างๆนะครับอย่างกอรี่ซีสวนเขื่อนนี่โอ้โหบ่อยครับโอ้ยเฉียดครับน้องตังเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ธันวาครับ อ่าธันวา รอก่อนนะครับอ่ะอ๋อโอเคครับ ไปครับ นี่ครับ ออก เหลือสี่นาทีครับคู่หน้านะครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าทีมที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับจะเป็นทีมไหนนะครับระหว่าง คู่ต่อไปที่จะเป็นวันชิ้นกับนานีรัตน์นะครับแต่ว่า Wilaikiat ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ ก็ต้องลุ้นคู่หน้านะครับออก ทุ่มบอล ทุ่มบอลมา เอาเคลียร์ออกไป นี่ครับสบายสบายครับวันนี้สบายสบายเลยนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนวันนี้ครับที่ Wilaikiat นะครับ ขอบคุณครูโมมากครับครูโม Wilaikiat นะครับที่วันนี้ก็เรียกว่าอำนวยความสะดวกไปอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุดถ่ายทอดสดหรือแม้กระทั่งอ่าทั้งอาหารทั้งน้ำนี่เรียกว่าเตรียมพร้อมเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ครับ บอลเด็กครับ พาเราเดินทางไกลกันมากขึ้นนะฮะก็ ค้างเอาไว้นะครับเดือนกรกฎาคมอ่ะเปลี่ยนตัวนะครับเดือนกรกฎาคมนี่เราไปสามที่เลยนะครับ ที่แรกก็โรงเรียนชุมชนบ้านบกโป่งครับไปทีมเหย้าของวีโกไซวอริเออร์ของโค้ชบอมนะครับแล้วก็ไปท่าข้ามแพร่ครับท่าข้ามวิทยาคมครับแล้วก็ จากนั้นก็มีไปลำปางวอริเออร์ลำปางวอริเออร์นี่น่าจะช่วงเดือนมิถุนายนนะครับที่ผ่านมานะครับ โมงไม่โดนครับส่วนสิงหาคมนี่ก็เริ่มต้นก็ตรงนี้เลยนะครับที่ Wilaikiat นะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะมีรายการใหญ่ๆตามมานะครับกลับไปในเมืองนี่ก็โอ้โหรายการใหญ่เยอะเลยนะครับ แต่ติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับทุกรายการถ่ายทอดสดของ BEWZONE นะครับติดตามได้ทาง ทุกช่องทางเลยครับโซเชียลมีเดียของ BEWZONE Channel ก็ไปติดตามกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามกันด้วยนะ ออกหลังครับ เราทำให้ได้เห็น น้องๆครับได้โชว์ฝีมือกันเรียกว่าโอ้โห นี่ครับ ได้โชว์ฝีมือกันเต็มที่เลยทีเดียวครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับที่ทำให้บอกว่าวงการ ฟุตบอลเด็กนี่โอ้โหเกิดขึ้นมาได้นะฮะ แล้วก็ส่งเสริมทักษะความสามารถของน้องๆกันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆทีมครับ ทีมที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าเพิ่งท้อครับ ฝึกฝนประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะเก่งขึ้นมาครับ ก็อยู่ที่การพัฒนาทีมครับแล้วก็ เรื่องของความรู้ต่างๆครับ อย่างเช่นเดี๋ยว เร็วๆนี้เนี่ยเราก็พยายามเรียนรู้กันครับเรื่องของโภชนาการนะครับอันนี้ก็สำคัญเลยนะฮะ เอาละครับไปครับ ลองยิงบีชันแลบโอ้โหแต่ติดกันเองครับโอ้โห เอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับคู่หน้าคู่สุดท้ายครับในรุ่น อายุสิบสามนะครับรอบแรกนะครับ คู่หน้าคู่สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวก็จะมีคั่นรายการด้วย คู่ วี ไอ พี นะครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห บอลมันเด้งแล้วก็หวาดเสียวเลยครับโอ้โหเกือบจะเสียใต้คานครับนิดเดียว คู่หน้าสำคัญมากเลยครับวันชิ้นกับนาดีรัตน์ครับ ที่จะ รู้รู้กันเลยครับว่า จะเป็นวันชิ้นที่เข้ารอบนาดีรัตน์เข้ารอบหรือจะเป็น Wilaikiat ที่เข้ารอบนะครับ ออกหลังครับเดี๋ยวผมจะบอกทฤษฎีให้ฟังนะครับว่า เงื่อนไขมันเป็นอย่างไรครับโอ้โหง่ายๆเลยนะคู่หน้าครับ โมงเข้าไปครับออกครับ ทุ่มบอล มุมบอลนะครับของสองพิทยาคมทุ่มบอลนะครับทุ่มบอล อ่าทุ่มบอลครับถูกต้องครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมาโมงอ้าว โอโกครับ หรือเปล่า โอ้โหนะครับ ออโกนะครับโอ้เข้าประตูตัวเองนะครับโอ้โหเข้าประตูตัวเองครับ โมงผิดเหลี่ยมครับสองสาม โอ้โห ผิดเหลี่ยมครับเข้าประตูไป เอาเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เอาแล้วครับมาแล้วครับ ชุดหลักกลับมาแล้ว เปลี่ยนสี่คนเอา หนึ่งสองสามเอาเอาเปลี่ยนใครเอา อ๋อนะครับเปลี่ยนสามคนครับ โอ้โห ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวเฮ้ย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 โอ้ยติดกันไปมาแล้วเย่ไม่เย่เย่ไม่เย่เย่โอ้โหรับบอลไม่ได้ครับน้องโซดา วางบอลมา โอ้โห ฮึดฮึดโซ่ครับฮึดโซ่ครับสองเพชร โอ้โหนี่พอไล่ตามประตูเดียวแบบนี้ครับโอ้โหเคลียร์ออกไป ทุ่มบอลมา เคลียร์ออกไปครับ หมดเวลา โอ้โห ทำเอากองเชียร์นะครับใจหายเวบเลยครับและสุดท้ายครับเป็นสองพิทยาคมก็แพ้กับท่าข้ามแพร่ไปแบบฉิวเฉียดครับสองประตูต่อสามนะครับยินดีกับคุณชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับเดี๋ยวไว้สู้กันใหม่ครับสองพิทยาคมในรายการต่อไปเป็นกำลังใจให้นะครับ